อยากถามประสบการณ์การสักคิ้วครั้งแรกหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ศึกษามาหลายที่ครับ ก็ตอนนี้รู้สึกตอนแรกรู้สึกกลัวว่าออกมาจะดูไม่ธรรมชาตินะครับ
ฮะ
ผมอยากบอกกับผู้ชายทุกคนนะครับที่อยากมีคิ้วหล่อๆเท่ๆนะครับ อันนี้มันยุคสมัยใหม่แล้วนะครับ
อืม
คิ้วแบบสมัยเก่าที่สักแล้วเป็นปลิงจับโป๊ะได้แล้วก็ไม่ค่อยธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ อยากให้ลองเปิดใจครับมาดูของอาจารย์แจ็ค เพราะว่าอาจารย์แจ็คเนี่ยให้ดูแม้กระทั่งวิธีการก่อนทำหลังทำให้เราสบายใจนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่กังวลเรื่องทำแล้วจะไม่ธรรมชาตินะครับ แต่อาจารย์พอดูรีวิวหลาย ๆ อย่างที่อาจารย์ทำแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนอยากมีคิ้วที่สวยๆนะครับ มันเป็นการเสริมโหงวเฮ้งแล้วก็ให้เราดูหล่อขึ้น พออาจารย์ลองเริ่มเขียนแบบให้ดูแล้วก็เริ่มลองทำเนี่ย ผมก็รู้เลยว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆครับ ยังไงฝากบอกทุกคนนะครับที่สนใจทำลองมาปรึกษาลอง ติดต่อทาง IG ทาง Facebook ของอาจารย์ inbox ลองมาถามก่อนเพราะว่าอาจารย์ให้คำแนะนำดีนะครับ และทำออกมาเนี่ยผมรับรองว่าคุณจะมีคิ้วที่ดี แล้วก็สวยแล้วก็โหงวเฮ้งที่ดีโหงวเฮ้งดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ฝากด้วยนะครับร้านอาจารย์แจ็คนะครับ
ขอบพระคุณมากเลยคร
คัรับ
บ